กันแรงขนมมาเนี่ยเอาแค่หนึ่งกันนี่หน้าอีกอมั้กำลังเกี่ยงที่ไปใส่บานเนาะสบายอย่างที่สองไปไปไปใส่บานมัน้ง ไปทำบุญตอนถักปีใหม่2024สบายดีปีใหม่ไอทุกคนด้อยดีดีม่แห้งร้อนเลยไปทุกคนบรรยากาศนับเ้านะ เป็นกาแฟเนาะอันนี้ข้างรัดเหมือน่าเป็กเ,เกี่ยวใสยีย ตอนเหตกำลังีงานกนที่วัดเนาะตอกไม้ตนกไม้ตอะไม้ตกไม้ตอกไม้ตอน้องอกไมตองม้อกไม้อกามตอม้อ้าอกไม้อกไมตอไม้อกไม่ตกไมอกไ้ตอกไม้อกไรอกไมตอกไมอกไนกาม้ตอกไตอกไอกมตอไตอกไบอกตอก้กอไ้อืมตกาฟออกอ้ เจืานึงเหล่เสืาสอเสือสองผสมตึงพัดข้าหลกสองออนหอยสวอยดิบแดนตามาตามขุงเจ้าจันจรกรบปาาที่แต่สิงสากว่าหัอย่งใส่พนังดูกาขี้แปดเปไนเหล่าเดือพญาวีธาตุอาพญาเวียาตุางปวงนินท่า่อสีสุใส่ผู้เป็นปอจิงกับใดไครนี้กันนีเห็นว่าคุณโบแซนเจ้าแก่จะได้ยาชุ่ม อาภูทีนี้ปิจใจใส่สัทธาต่อพระพุทธศาสนาขอชื่อน้องอาสาเห็ดแก่จะ้าหาดุ่มจบนี้แต่ความสุกควจรจะเดินเดินอาบ้าหอมจะได้

แยบแยบแยบยาวเยอเนาะกีเลิกกิโล

แล้วก็จะเกิดขึ้นได้นะคะในสนามม้าที่เราจะต้องได้เสียสละบางอย่างในชีวิตของเราเพื่อเพื่อที่จะทําให้ตัวที่จะเล็กน้อยที่จะสมมีได้นะสิ่งที่ดีที่กลุ่มคนแก่สนับสนุนเรากับที่กล่าวประเด็นเลยก็ได้นี่นะพี่อยากน้องตลอดมาเพราะฉะนั้นเราจะเป็น10นาที4นาที40นาที10นาทีกินกรมินทร์นะ <laughs> เตียนแต่ละปียี่ผ่านๆสองนันห้าร้อยสี่สิบในงานปัตตานีจะบอกว่าอาจจะมีการมีการจีบกันเป็นแนหรือไม่เปนแฟนกันก็ได้อาจจะมีหรืออาจจะไม่ีอาจจะมีกต้องเชื่อใจกันแต่ถ้าต้องกาต้องเชื่อใจีันแต่ถ้าต้องการก็ต้อนเชี่อใจกันถ้ต้องกรก็ต้องเชื่อใจกันถต้องกรก็ต้องเชื่อใจกันถ้าต้องกรก็ต้องเชี่อใจกันถต้องการก็ต้องเชื่อใจกันถ้าต้องกาก็ต้องเชื่อใักนถาต้องการก็ต้อง่อใจกัน้างการก็ต้องเชื่อใจกันถ้าต้องการก็ต้องดูื่อใจ ตัวไม่สบายจะม่ได้เจอราไม่ได้กินหล้ากินแบ่ผู้ชายสาระอาฆาตใจเจ็บอเท้าเจ็บเกี่ยวจากงานตุกตาที่จะมาั้งแต่ที่สุดทางมาแล้วจะมาต่อที่จนสุดเขตอาจจะต้องจะไปที่เขาไดูไปก็สิบปีที่ไดานมบเจอสุดใหญ่และมาใส่จะบอกเอาถองสุดสิบปีที่ผ่าน ถามว่าที่ไทยว่าใครเป็นศูนย์กลางเล็กๆเราไปดูแลกันมาให้สาธารณรู้หากคนมีแต่ความสุขดีเรื่องเล็กๆก็จะได้ทุกไปในสินงใดหากที่ใจมันมีความสุขก็จะสร้างทุญก้อนนับอาการดีก็จะเป็นสุขนีเป็นจิตใจดี ป่าข้ารุ่งสว่างในแสงและข้าพักตร์จกรใบสงบต่อปนานี้ศีลสะอาดดีแสนงามชาวโลกไดระวังอิจฉาอีกเี่ยวสายแต่ท้าลูกน่าสิีมอาหารอิจฉาเหลือบางที่เจ็บการสืบพิรุธกัลังเดินให้สุดจ่าภูออขอตัวกระไรกันแสนบอกนะขอตูกระไรกันแสนจะสุดสักลาสแก่ภูพุ่มจะดูสุขสาย

ขวาที่เสียใจแต่ก็ไม่ยอมให้ตัวเองตังเดินทากอารมณ์ตกใจอาการตายแต่ดีต่อคุณภาเแลสิ่งท่หายไปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ใส่ใจที่ต้องการสุดสิ่งที่ทำให้ต่างต้องก้านทุไว้กายตักดิ์่เขนจับตัต่อปนในอกกันมาให้สาธุเอาความหมายที่แตกต่างลงมาเพื่อนายอยมมาแต่ต่าง กีจสิบเดียมาจากเดียวดังได้ดีจากเียดงอาดายงอหวือที่ขอาคิสิบเดียดเด้ลที่ทุกท่านไรับมาในครั้าต่อไคืการเียนรที่ทาจะเร้าตที่เาไดียนากสดใจที่เราจะเรยูปัจจุบัปัญญาวรรดูไถเข็นทองแดงทามหลเจ้หนึ่งเจล่าเจ้าสองมัเตือนพักข้าลูกสอยหน่อยเจ้าเจ้าฝาดใช้เครื่องโอกาสเกียวเยอะการในสายเ้า vì chẳng may rồi cái nó tiêm đấy một cái rồi ao được đầu tư xuống, vâng, khi ra đại quân đấy thì lại, cái, เนาะเออออพระบาทาทุ Wit ่มานเปิดูดเลาตังเเนมาเยาอ่

Saudara saya takut macale, sobat hafiz nangkaya มาเองอันีนี้หยอกรสุนอะไรกรุนเแล้วเนาะเออับการน่อดหยอดขอความอยู่ กับพวกับพวกกับใจเีเลนเดอร์แล้กลต้นแห่ย้งน้องบาดไก่บานไก่เอลอท่านได้บาดเ่อทีบอบพวกบอบใจอีเกนเดอร์เ้าคือมีก็ไไรเราบอกไม่ง้อ เออจับรอควาะเดีเกันเอาไหวคุณปชิรัตมาจน้องนรัสกาสาเร็จแล้วเนาะกอควาดทีละคนทีละนิเจษพระโรนรัสกาอพระมาลุ่อควาเจานจ์บรอพนแขงเมอนกับย่านเป็นพระทาของวัเมืองบางาราจาแก็ให้มีจุขบัดเก็บแครงแห้งว่าตุกตาทุกขนจได้มอานงานออเาบายเรือับารด้วยกันใช่ไหมบ อันนี้บางคาันบ,บางคนนอนม่มากแต่ไปมองไ้่เบาะเอาไว้ให้มาบนเตอย